สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมมะเดื่อฝรั่งนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fig ซึ่งเป็นผลไม้ที่ติด1ใน 10 ผลไม้เพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ มีสรรพคุณเยอะแยะเลยครับผมช่วยลดคอเลสเตอรอลสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ผลมีแคลเซียมมีวิตามิน มีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์คุณค่าทางอาหารเยอะมากนะครับ ซึ่งผลนะครับหากินยากนะครับ หลายคนโทรมาติดต่อมาซื้อผลนะครับ ผมไม่มีจำหน่ายนะครับ เพราะว่าผลมันเสียง่ายนะครับ เราหาตามห้างก็ส่วนน้อยนะเพราะว่าผลมันเสียง่ายนะครับ เก็บได้ไม่นานนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นผลสดนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์โคนาเดียนะครับ จะเป็นสุกสีเหลืองๆเขียวๆนะครับ จะเป็นรสชาติหวานน้ำผึ้งนั่นเองนะครับ ถ้าตัวนี้ทับสีเขียวตัวนี้นะจะเหมาะกับการอบแห้งนะครับ เวลาแห้งไปแล้วสีผลจะสวยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ โคนาเดียสายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็ปลูกไม่เยอะนะครับ ผมปลูกก็จะเน้นขายกิ่งตอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบ็กอิสราเอลนะครับ ก็จะเป็นผลลูกขนาดกลางๆนะครับ ผิวมันจะมันเลยครับผม หวานอร่อยนะครับ ความหวานอยู่ที่เราเก็บนะครับ ถ้าอยากให้หวานมากนะครับ เราปล่อยให้มันสุกคาต้นแบบฉ่ำๆนะมันจะหวานมากเลยนะครับผม แต่ถ้าชอบหวานน้อยนะครับ ก็เก็บให้สุกนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์อิรักกี้นะครับ ใบจะเป็นใบโพนะครับ ลูกสุกสีดำนั่นเองนะครับ ผมปลูกในโรงเรือนนะครับ ปลูกในโรงเรือนนะครับ ปลูกได้ 5 ปีกว่าแล้วนะครับ เราก็ตอนกิ่งขายไปเรื่อยๆนะครับ ตามออเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่เราปลูกข้างนอกนะครับ สามารถปลูกข้างนอกได้นะอิรักกี้นะครับ ปลูกข้างนอกได้เพียงแต่นกจะกินผลนะครับ ฉะนั้นถ้าใครที่จะปลูกข้างนอกนะครับ ต้องห่อผลนั่นเองจะได้ทำให้เราสามารถเก็บผลผลิตได้ในช่วงที่นกนะครับ ในสภาพพื้นที่ข้างนอกนะครับ เราจะเก็บผลผลิตได้นะครับ นกจะไม่กินนะครับ ถ้าเราทำการห่อไว้นะครับ อันนี้ก็จะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับสำหรับมะเดื่อฝรั่งนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมก็จะจำหน่ายกิ่งตอนนั่นเองนะครับ ผมสวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะครับ โอเคครับ ผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ